บาร์หน้างานจะเป็นอย่างนี้ครับ ที่เมื่อเช้าไปดูจะจะเป็นอย่างนี้
อ่า
อ่า เข้าเลยครับโปรแกรมเข้าที่เมนูก่อนเลย
ปึ๊บ
เราตั้งกล้องเสร็จแล้ว
Escape ออก
อ่า
โอ บีเอส
เข้าที่เมนู Exit O Line
S ขีด S ขีด O line
Defense Base Line
Defense Base line
อ่าเราจะให้หน้าบ้านหรือข้างบ้านก่อน
ปึ๊บ
ถ้าเราให้ลายข้างบ้านก่อน อันนี้ลายวิ่งมาข้างบ้านอ่าลายลายวิ่งไปนะลายวิ่งผ่านไป
อ่า อ่าไปหน้าบ้านอ่า
อ่าไป อ่า ไปผ่านหน้าบ้าน เราก็จะจับตัว
อ่า
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งไปหาหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสอง
อ่าทีนี้พิมพ์
อ่า กดโหลด โหลดขึ้นมา
ปึ๊บ
search หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
นะ
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งครับ ลบให้หมด
พาเที่ยว
อ่า หนึ่งกดโอเค enter ก็ได้ enter enter ไม่มีโอเค โอเคไป
ปึ๊บ
อันนี้ตอนนี้มันขึ้นหนึ่งตัวที่หนึ่งใช่ไหมกดโอเค
อ่า
อ่า ขึ้นตัวที่สองละ หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งไปหาหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสองอ่า เราเปลี่ยนค่าหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสอง โอเค enter อ่า คราวนี้ได้ละหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสองตัวที่สอง กดโอเคครับ โอเคอีกทีครับ ให้ลายครับ อ่า คราวนี้ถึงขั้นตอนการยิงแล้วครับ
อ่า
เวลาเรายิงผมอยู่หน้างาน ป้าผมยืนอยู่ที่บาร์เนี่ยกล้องจะตั้งอยู่ประมาณแปลงนี้
อ่า
แล้วผมก็จะยืนดูแล้วจะยืนหันมา กล้องก็ตั้ง กล้องตั้งอยู่ กล้องสาดมาผมก็ยืนค่อมแล้วคราวนี้ก็ค่าลบค่าบวกค่าลบก็มันจะมีแล้วแล้วผมก็จะเดินซ้ายเดินขวาก็บอกผมเดินซ้ายเดินขวา
อ่าอันนี้คือลาย
จนเข้ากึ่งกลาง
อืม
อ่าพอเสร็จละหนึ่งตัวปุ๊บศูนย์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 หรือเสร็จอ่ะผมให้มิลหนึ่งก็ได้มิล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 หนึ่งก็เอาละอ่ะมิลหนึ่งปุ๊บเอา
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นค่าบวกนี่คือให้ขยับซ้ายหรือขวา
ลองต้องอันนี้เป็นประสบการณ์หน้างานเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
<laughs>
เอ่อตามสูตรของผมก็คือบวกซ้ายลบขวา
บวกซ้ายลบขวา
อยู่ที่การจับถ้าสมมุติผมจับตัวอ่าถ้าผมจับตัวเนี้ย
บวก
ไปตัวเนี้ย มันก็จะเป็นบวกซ้ายลบขวา ถ้าผมจับตัวนี้กลับมาตัวเนี้ย มันก็จะเป็นบวกขวาลบซ้าย
อ
อ่า อืยู่ที่เราจะจับตัวไหนเป็น
ม
center
อ่า
ต้องอันนี้ต้อง ผมก็บางทีผมก็ไม่แม่นเพราะว่าบางทีเราตั้ง
ต้องต้อง
เราตั้งตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างปุ๊บอะเวลาการอ่านลายอะบางที รอบแรกมั่ว <laughs> รอบแรกเดินไปก่อน
อืม
อ่า แต่ถ้าพอเราเก่งแล้วเราจะรู้ทิศแล้ว
พอนี้อันนี้
อ่า
พอนี้ก็คือกดยิงยิงได้เลยปุ๊บ
อ่า ไม่ต้องไม่ต้องไปหันลิปดาฟิลิปดาเหมือนการให้ point ครับ
อ่า
นี่คือการให้ลายยิงเลยยิงสาดยิงเดียว เขาเดินปุ๊บยิง เขาเดินปุ๊บยิง เขาเดินปุ๊บยิงจนเข้าศูนย์ศูนย์หรือหนึ่งมิลก็เอาโอเค ผ่านผ่านปุ๊บเปลี่ยน
อ๋อ
เปลี่ยนตัวต่อกดออกครับ อืม
ยู ซี ออก
อ่า หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
ก็คือ
กด Defense Base Line เอา
แป๊บนึงนะ
เข้าที่เดิม Disassemble Line อ่ะตัวแรกมันเป็นหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งอยู่แล้วทำไมผมเอาตัวถึงเอาตัวนี้เป็นไกด์
แป๊บนึงดูเนี่ย
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งวิ่งไปหาตัวนี้ก็ได้วิ่งไปหาตัวนี้ก็ได้ ตัวที่หนึ่งเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน
อ่า
เรากดโอเคเลย
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งดูข้างล่าง พีทีอ่าโอเคปุ๊บ
อ่าใช่เรากดโอเคเลยเราเปลี่ยนตัวตัวสองตัวสองไปหา อ่าวิ่งมาหาหลังตัวทางหลังบ้านแล้วเพื่อจะให้ลาย ลายทางหน้าอ่าลายทางข้างบ้าน
หนึ่งหนึ่งสองสี่สี่แปด
หนึ่งสองสี่แปด อ่า
โอเค
อ่า
นี่ก็กด หนึ่งหนึ่งสองสี่แปดอ่าโอเคปุ๊บ
อ่ากดโอเคเลย
โอเคอีกลายให้ลาย
อ่าลายให้ลายตลอดครับอ่าคราวนี้ก็ยิง
อ่า
ยิงผมก็อยู่ทางนี้ คราวนี้ก็ผมก็ยืนอยู่ทางนี้ละคราวนี้เหลือ
อ่า เป็นก
กล้องอยู่ตรงนี้ ผมก็อยู่ที่ว่า
ทีนี้จะเป็นการให้
อยู่อยู่อยู่ที่
สเตย์เล็ก
อยู่ที่ว่าจะค่าลบก็จะเป็น ถอยกับลบกับบวกก็จะเป็นถอยกับเดินหน้าไปหาไปทางบาร์ใช่ป่ะเพราะผมอยู่ทางนี้
อ่า
ผมจะยืนอยู่ ทางนี้ อ่า
อืม
อ่า ทางนี้ทางนี้เป็นคนคนมันก็จะเป็นซ้ายเป็นขวาใช่ไหมพอผมอยู่ทางนี้ปุ๊บก็ จะแล้วแต่ทริคในการบอก อย่างผมเนี่ยบางทีผมก็ลิ้นพันเหมือนกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็อยู่ที่ว่าซ้ายหรือขวา
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจับเดี๋ยวไปจับหลักตอนตอนอยู่หน้างาน อันนี้ต้องไปจับหลักตอนอยู่หน้างาน
ดูดิ ได้ยัง